ว่าด้วยเรื่องอีกาคาบข่าวนะครับ การใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าการร้องเรียนมีมาแต่โบราณแล้ว หากสมัยนี้จะมีก็ขอให้ทำใจแล้วก็ปลงนะครับ กบฏเจ้าฟ้าเหม็นนับเป็นคดีใหญ่ในสมัยรัชกาลที่สอง เมื่อเจ้าฟ้าเหม็นหรือว่าสมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรกรมขุนกษัตรานุชิต พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ต้องพระราชอาญาประหารชีวิตด้วยโทษกบฏต่อแผ่นดิน คิดล้มล้างราชบัลลังก์รัชกาลที่สอง เจ้าฟ้าเหม็นทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ ซึ่งเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่หนึ่ง ดังนั้นเจ้าฟ้าเหม็นจึงทรงเป็นหลานตาของรัชกาลที่หนึ่ง จึงไม่ถูกสำเร็จโทษประหารชีวิตในคราวผลัดแผ่นดิน ด้วยขณะนั้นมีพระชนมายุเพียงแค่สามพรรษา ด้วยพระเจ้าตาขอชีวิตไว้ ขณะที่พระญาติวงศ์ส่วนใหญ่รวมทั้งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพระราชบิดา ถูกสำเร็จโทษไปสิ้น ครั้นเจ้าฟ้าเหม็นเจริญพระชนมายุก็ทรงเป็นพระเจ้าหลานเธอที่โปรดปรานนะครับของรัชกาลที่หนึ่งมาก ถึงกับได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ทรงกรมที่กรมขุนกษัตรานุชิต ต่อมาเมื่อรัชกาลที่หนึ่งเสด็จสวรรคตนะครับได้เพียงแค่สามวัน ก็เกิดคดีกบฏเจ้าฟ้าเหม็น เหตุเกิดจากมีอีกาคาบบัตรสนเท่ ในนั้นก็มีเนื้อความกล่าวโทษว่าทรงคบคิดกับกลุ่มขุนนางกลุ่มหนึ่ง จะแย่งชิงราชสมบัติ เจ้าฟ้าเหม็นก็ถูกทุบด้วยท่อนจันทร์ในปีแรกของการครองราชสมบัติของรัชกาลที่สอง นั่นก็คือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบ ปีเท่านั้น